ไปปฏิบัติธรรมแบบ 2 วัน 1 คืนได้ทำอะไรบ้างนะครับ เราจะไปกันที่วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ซึ่งมีข้อปฏิบัติดังนี้สามารถอ่านที่ Facebook ของทางวัดได้เลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดเนี่ยก็ค่อนข้างร่มรื่นเลยครับ ได้ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ มีความสงบร่มเย็น อาคารที่พักก็ค่อนข้างสะอาด แล้วก็สะดวกมากๆเลย มีบรรยากาศที่ดีสำหรับวันที่ผมไปเนี่ยอากาศเย็นมากๆ ในห้องนอนมีแอร์ มีผ้าห่มผ้าปูมาให้ แต่ทุกคนจะต้องเอาผ้าเช็ดตัวมาเองนะครับ อาหารกลางวันราคาเพียง 40 บาทเท่านั้นแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมนั่งกรรมฐานแล้วก็เดินจงกรมนะครับ เสร็จเรียบร้อยจาก 2 กิจกรรมแล้วก็สามารถไปกวาดลานวัดบำเพ็ญประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์ได้เลย เพื่อนๆจะไปล้างห้องน้ำกวาดลานวัด หรือว่าไปช่วยหลวงพ่อก็ได้นะครับ กวาดลานวัดเสร็จแล้วนี่ก็คือผลงานของผมนั่นเอง สะอาดมากๆเลย อิ่มบุญสุดๆครับ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลารีแลกซ์ของเรา มีน้องๆกระรอกขาวเต็มไปหมดเลยนะครับ เราสามารถไปเล่นกับน้องๆได้เชื่องมากๆเลย แต่ว่าอย่าให้อาหารน้องๆนะ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยยังคงหาอาหารได้เองตามธรรมชาตินะครับ หลังจากนั้นก็ได้เวลาทำวัดเย็นแล้วครับ ผมไปนั่งทำใจให้สงบนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปทำวัดเย็นในบริเวณถ้ำซึ่งจะมีพระแล้วเณร ร่วมสวดมนต์ไปพร้อมๆกับเรานะครับ เราจะได้พักผ่อนนอนหลับกันเวลา2ทุ่มและตื่นมาทำวัดเช้าเวลาตี 4นะครับ บรรยากาศสงบมากๆเลย เสร็จจากทำวัดเช้าผมก็ได้ไปออกบิณฑบาตกับพระนะครับ เป็นเด็กวัดแล้วหนึ่งวันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย 19 องศาสำหรับเช้านี้ที่สระบุรีนะครับ เสร็จจากบิณฑบาตแล้วเราก็จะไปเตรียมตักบาตรกันที่ในบริเวณวัดครับ วันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสออกมารับบาตรด้วย ท่านเป็นผู้มีเมตตาแล้วก็เทศดีมากๆครับ จากนั้นเราไปทานอาหารแบบปิดวาจากันที่หอฉันสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมตามรอยผมแบบนี้ ก็เชิญได้เลยนะครับ ที่วัดเขาวงถ้ำนารายณ์จังหวัดสระบุรี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ